Make war!
Bang with me, but bang, bang, but bang with me. No more playing games, man, cause this thing can get risky. So, man, if you in Christ, take up your cross.
สวัสดีครับผมผมประมุขพระมารและในหลวงกลับมาอีกแล้วกับการรีวิวเกมนะครับผมเกมนี้บอกเลยว่า ภูมิใจนำเสนอโคตรๆนะเกมนี้ผมเล่นมาตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆในเครื่อง nds หรือ Nintendo ดี เอส เลยนะครับนั่นคือ Geometry Wars ไอ้ยะภาษาอังกฤษเหลือแดกนะฮะผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่มันมากนะฮะสนุกตั้งแต่เครื่อง nds แล้วนะฮะคือ nds เนี่ยก็คือ Nintendo ดี เอส ตอนนี้เราอาจจะรู้จักนั้นเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่จัดไม่รู้จัก ดี เอส แล้วล่ะแต่อาจจะรู้จักใน 3ds แทนนะก่อนหน้านั้นก็จะมี Nintendo ดี เอส ออกมาด้วยในการปฏิวัติวงการเกมคือเกมแบบบานพับหรือว่าเน้นทัชสกรีนนะฮะนะเกมนี้ออกมาตั้งแต่ โอ้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มั้งนะฮะตอนนี้มันปี หกสิบเอ็ด แล้วอะเกมนี้ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับไม่รู้ว่ามารีเมคใหม่หรือว่าเอามาทำใหม่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยผมดีใจมากไอ้เกมลักษณะเนี่ย ไอ้ Geometric เนี่ยหรือ Geometries เนี่ย <laughs> มันแปลว่าเลขาคณิตนะฮะ War ก็คือเอาทรงเลขาคณิตมายิงใส่กันซึ่งจริงๆเกมลักษณะเนี่ยใน iOS ก็มีใน Android ก็มีนะฮะแต่เอาเข้าจริงๆนะต้องเป็นภาคเรโทรเนี่ยสนุกสุดแล้วนะคือภาคดั้งเดิมของ nds เลยนะฮะอันนี้จะมันที่สุดแล้วแต่ที่ผมลองสัมผัสมานะฮะฉะนั้นปั๊บเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนว่าเล่นยังไงนะฮะเดี๋ยวเล่นไปเล่นไปลุยไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้ผมเล่นใน Surface สี่นะฮะฉะนั้นปั๊บก็จะใช้อ่า ไอ้ slide pad เล่นนะฮะแต่ว่ามีเมาส์เตรียมไว้แล้วล่ะแต่ผมว่าเล่นใน slide pad น่าจะถนัดกว่าอ่ะ ลุยกันหน่อยนะฮะขยับซ้ายขวาอ่า A I W A S D เหมือนเดิมนะครับผมเลื่อนปุ่มยิงตรงนี้ซ้ายขวาขึ้นลงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอตัวการเลื่อนเคลื่อนของตัวเมาส์ไปนะฮะไอตัวที่เป็นกงจักรอันเนี้ยมันจะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ามันจะไม่ได้วิ่งเข้าหาเรา มันจะวิ่งสเปะสปะนะฮะคือมันจะมีเลขาคณิตเยอะไอตัวที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมอ่ะ ไอตัวเนี้ยเออเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะมันจะเป็นรูปแบบของวิ่งติดตามเราแต่ว่าจะเกิดมาเนี่ยเรียกว่าจะเกิดมาทีละอันแต่ว่าพอเล่นยากๆเข้ามาจะค่อยมาเรื่อยๆแต่มันจะวิ่งตาม step level ตาม step ของความเร็วของมันนะฮะพอนี้ปั๊บกติกาเกมนี้ง่ายมากครับคือยิงแม่งให้หมดนะฮะเก็บคะแนนแต่เราอย่าตายแค่นั้นเองไอ้เขียวๆเนี่ยมันจะติดตามเราเป็น auto พอเราเข้าใกล้มันปั๊บมันจะมันจะหนีนะฮะส่วนไอ้ม่วงๆไอ้ม่วงๆที่เป็นทรง polygon เมื่อกี้นะฮะมันถ้าเกิดสมมติเรายิงมันแล้วมันจะแตกไปอีกสามลูกนะครับผมเนี่ยเขียวๆที่กวนตีนนะพอยิงมันปั๊บมันจะหนีแต่ว่ามันก็เอาไปวางแผนการรบได้นะฮะอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็จะติดตามเราไปดังนั้นปั๊บเกมนี้ต้อง balance กันในเรื่องของการยิงการหลบแล้วก็การดูด้วยว่าไอ้ตัวที่มันมาสู้กับเราปั๊บเนี่ยมันมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้างนะฮะเกมนี้ค่อนข้างไวพอสมควรนะฮะเฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้คลิกคลิกคลิกซ้ายระเบิดไอ้เหี้ยเกือบเพี้ยงสัตว์เอ้ยโคตรลุ้นนะฮะคลิกซ้ายระเบิดได้เออคลิกไม่ใช่ซ้ายดิคลิกขวาระเบิดนะคลิกซ้ายหยุดยิงนะซึ่งก็ไม่รู้จะออกแบบมาทำหอกอะไรนะฮะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆจะมีตัวละครแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะอย่างว่านะนะเกมนี้ต้องใช้ประสาทสัมผัสในการลุ้นยี่ขี้แทบแตกนะเกมดูทรงโบราณเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยเขียว นะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเริ่มเริ่มอ้าวอัพอัพกระสุนอัพกระสุนกระสุนนี้ถ้าเกิดสกอร์มันถึงปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการอัพเกรดกระสุนให้แต่กระสุนนี้ไม่อยู่กับเราตลอดนะฮะมันก็จะหายไปในช่วงนึงอันนี้จะเป็นกระสุนแบบคล้ายๆกับ shotgun ก็คือยิงสามก้อนโอ้โหแม่งอสุจิมาระเบิดแม่งโอ้โหตัวอสุจิมางั้นรีบยิงมันก่อนนะฮะอ่าแล้วเดี๋ยวสักพักนึงก็จะได้ปืนกลเมื่อเราเก็บสกอร์ได้ถึงระดับหนึ่งน่ะได้ปืนกลแล้วอ่ะคราวนี้เราง่ายแล้วไอ้เหี้ยไอ้ตัวอสุจินี่เกลียดชิบหาย Dark Hole ก็รีบยิงนะไอ้มุมุไอ้แดงๆเนี่ยอย่าอย่ารีรออย่ารีรอไอ้เหี้ยเอาแน่เอาแน่เอาแน่ถ้าเกิดมันเก็บของได้มันจะดูดศัตรูเราเข้าไปนะครับถ้าเกิดมันดูดจนได้ระดับหนึ่งปั๊บเนี่ยไอ้นี่มันจะปล่อยศัตรูตัวหนึ่งซึ่งมันร้ายกาจมากก็คือมันจะเป็นลูกกลมๆแล้วมันติดตามเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะฮะอันตรายแล้วเร็วมากไอ้เหี้ย พูดไปเล่นไปก็อย่างเงี้ยแหละเด้อนะฮะไม่เป็นไรตั้งหลักกันใหม่เก็บกระสุนแม่งลงไปด้วยนะฮะไอ้ห่า ผมบอกเลยนะว่าผมเล่นไม่ถนัดนะฮะถ้าเล่นใน nds จะเทพมากนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะอัดเกมจาก nds อย่างไรนะเกมนี้สี่สิบเมกเองนะครับไม่ เชี่ยจริงๆเกมนี้แค่สี่สิบเมกเองนะครับผมไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าสนุกมากนะฮะใครลองเล่นดูก็ลองลองโหลดมาได้ฮะขอแจกฟรีกันคมคมนะฮะเกมนี้ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วฮะไฟล์มันเล็กแล้วก็เครื่องเล่นได้หมดนะฮะจะจะสเปคไม่สูงมากด้วยนะฮะแค่สี่สิบเมกไม่เกินห้าสิบเมกตอนนี้เองแล้วก็มันได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นกับเมาส์ดูบ้างไม่กี้เล่นกับ slide pad นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะอีกสักทีหนึ่งอ่ะติดลมไอ้เหี้ยเนี่ยเพิ่งขึ้นสี่นาทีเองนะไอ้ห่ามันก็กระไรอยู่ใช่ไหมนะแต่เกมเนี้ยจริงๆอ่ะเขาออกแบบจาก nds ที่ถูกพัฒนามานะฉะนั้นปั๊บอ่ะเขาเลยการเล่นแบบดั้งเดิมอ่ะแต่ถนัดที่สุดนั่นก็คือมือซ้ายเนี่ยบังคับ control ซ้ายขวา control นะฮะส่วนมือขวาใช้ปากกาจิ้มที่หน้าจอมันจะตอบสนองได้ไวกว่าใช้เมาส์มากจริงๆใครมีเครื่อง nds อยู่หรือว่ามีเครื่อง 3ds อยู่เนี่ยเป็นโหลด ROM เกมนี้มาเล่นซะของเครื่อง nds แล้วคุณจะรู้ว่ามันเล่นง่ายมากแต่ถ้าเล่นกับคอมอย่างเงี้ยเงิบอย่างเงี้ยเล่นกับไอ ไอนะไอ iOS หรือว่าไอพวกแบบว่ามือถืออะไม่ถนัดมันต้องเล่นแบบมือซ้ายขยับ control ซ้ายขวาส่วนมือขวาเอานิ้วจิ้มจอเพื่อให้มัน control การยิงมันจะมันมากจริงๆทุกวันนี้ผมยังมี ROM เกมนี้อยู่เลยติดเครื่องไว้อยู่เลยเพราะว่าว่างๆก็มาเล่นนะฮะเพราะแต่ว่าแต่ต้องยอมรับอย่างนึงนะพอเล่นกับคอมมันภาพมันสวยกว่าเยอะนะฮะเนี่ยไอ้ที่เขียวนี่เกลียดเกลียดสัตว์นะนะครับมาแล้วไอ้ห่าโดนการไม่มาไวเว้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยระเบิดแม่งไว้ก่อนกูไม่ยอมพลาดนะคลิกซ้ายระเบิดเด้อไอ้ข้างบนตรงกลางอ่ะเห็นไหมฮะที่มันมีไอ้ตัวที่เป็นตัวเรือน่ะสามอันนั้นคือชีวิตไอ้ที่เหลือสองอันที่เป็นกลมๆข้างๆตัวเรือนั่นก็คือระเบิดนะฮะอ่าคลิกคลิกซ้ายคลิกขวามาผมคลิกขวาออกมาบานเลยไอ้เหี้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 ยอืมต้องรอดต้องรอดเวียดไอ้ได้ shotgun มามึง มามามาเดี๋ยวมีมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเจอมรสุมบางอย่างนะไอ้ไอ้อะไรที่มันตัวตัวละครน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวแม่งพอด่านต่อไปปั๊บแม่งมาเป็นกิโลเป็นกิโลกระบึงหมดนะฮะเดี๋ยวรีบยิงแม่งก่อนนะฮะไอ้ศัตรูพวกนี้ชอบโผล่มากำลังจะบอกเลยว่าชอบโผล่มาทางมุมนะมาสิวะ วิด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 เกมนี้นะถ้าจะให้รอดนะอย่าอยู่นิ่งๆนะครับอย่าอยู่นิ่งๆกรุณาใส่ศาสตร์ถ้าอยู่ไม่นิ่งแม่งถ้าขับยานโง่ๆก็ตายหาได้นะฮะ อ่าเกมนี้อย่าอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็พยายามอย่าขยับนะใช้ทฤษฎีซอมบี้นะครับทฤษฎีซอมบี้คืออะไรเขาบอกว่าคนที่อยู่กับที่จะตาย <laughs> ผมดูหนังซอมบี้บ่อยไอ้เหี้ยมันจะมีทฤษฎีแปลกๆมาแล้วมุมขวายิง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 ปะทะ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 นะลบลบลบนะดาหน้ายิงแล้วก็เดินฮะไอ้เหี้ยการที่ยิงแล้วเดินนะถูกต้องแต่ถ้าไม่ดูขวาซ้ายก็คือควายจะยิงนี่เองเหี้ยอ่ามาแล้วไอ้ห่าดักโดักไม่ใช่ดักโดนดักโดนยิงทั้งหมดก่อนนะอะไรที่คิดว่าจะเป็นอันตรายกับชีวิตกรุณา ใช้ระเบิดครับ <laughs> อันนี้จริงๆแล้วผมมารีวิวให้ดูสนุกๆนะนะแล้วก็ช่วงนี้งานผมเยอะครับก็เรียกว่าไม่มีเวลาถ่ายคลิปหรือว่าอะไรเลยเนาะก็ channel ว่างก็เลยสักหน่อยหน้านะขอขออีกสักคลิปหนึ่งนะครับจะได้หายคิดถึงกันซึ่งคลิปนั้นอาจจะจบเร็วๆนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว เรียบร้อย แม่กูนี่รู้ได้ยังไงว่าจะจบเร็วๆนี้นะครับก็ขอบคุณที่มากที่ติดตามในการรีวิวเกมอ่า Geometry Wars นะฮะ Retro Evolution หรือ Evolution ถุย <laughs> พูดสักอย่างนี่แหละนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายอะไรต่อหรือว่ามารีวิวอะไรก็ติดตามกันต่อนะครับขอบคุณท่านมากที่ติดตามผมประมุขมาและในหลวงครับผมชอบก็ถูกใจถูกใจก็ถูกใจไม่ชอบก็ถูกใจให้กูด้วยแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับผม